สวัสดีครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับ นี่ร้านของเก่านะครับ ร้านเกียรติดาพร รีไซเคิลครับ ติดถนนเส้นไประยองพัทยาครับ เช่นถนนหมายเลข 331 ติดถนนใหญ่ ออกไปข้างนี้ก็เป็น ถนนหมายเลข 331 เส้นไประยอง พัทยาสัตหีบ นะครับ ร้านเกษดาพรรับซื้อของเก่าครับ มีสินค้าทองแดง เศษเหล็กเศษค้าง นั่งร้านประตูอลูมิเนียม กระจก ขวดพลาสติกขวดใส เหล็กมิเนียม ติดต่อได้นะครับ ที่ร้านเกษดาพรรีไซเคิลครับตำบลบางพระ อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี
กันแดดอันดับหนึ่งจากเกาหลีมีวางขายแล้วที่ไทย ซื้อเลยยิ่งมีกันแดดคุณแข็งแรงก่อนออกไปเที่ยวกัน
ใช้ชีวิตที่อยากใช้ด้วยการเทคโนโลยีที่ให้ <laughs> เร
ใช้ <laughs> ตัวการเทคโนโลยีที่ให้ <laughs> <laughs> <laughs>
อ
<laughs>
ใช้ชีวิตที่อยากใช้
<laughs> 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 <laughs>
ตัวการ เทคโนโลยีที่
<laughs> <laughs> <laughs>
ให้ <laughs> ส่วนที่ <laughs> <laughs> <laughs>
<laughs> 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 <laughs>
<laughs>